ข่าวกันต่อดีกว่านะคะ
ค่ะ
แกนนำพันธมิตรอีกคนหนึ่งนะคะ อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์เนี่ยก็ได้พูดถึงกรณีที่ทีวีช่องเสื้อแดงเขามีแต่การนำเสนอข่าวของพรรคเพื่อไทย ว่าเป็นเรื่องการเมืองที่มีการนำเสนอนโยบายของพรรคแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคนะคะ ก็อยากให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ยไปตรวจสอบว่าผิดกฎหมายการเลือกตั้งหรือไม่นะคะ อย่างไรก็ตามเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกระแสโหวตโนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าผู้ที่เข้ามาบริหารประเทศล้มเหลวก็เลยทำให้ไทยเนี่ยเสียดินแดน จึงทำให้ประชาชนสนใจเรื่องของการโหวตโนมากขึ้นนะคะ ไปฟังเสียงอาจารย์สมเกียรติหน่อยค่ะ
เป็นการเมืองที่ เ เสนอ นโยบายของ พรรค แล้วก็ นโยบายของอดีตหัวหน้าพรรคคือพลตำรวจโททักษิณชินวัตรแต่ฝ่ายเดียว ผมควรจะถามคำถามนี้ไปยังกกต.ว่า ท่านทนอยู่ได้อย่างไรนะ ท่านทำไมไม่หยิบขึ้นมาพิจารณาว่าผิดกฎหมายหรือไม่ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก แต่ผมอยากจะพูดเรื่องเอ่อ กระแสโหวตโนตอนนี้นะฮะ เป็นกระแสที่ รุนแรงตามลำดับ และจะรุนแรงมากขึ้นเมื่อใกล้เลือกตั้ง เพราะว่าการเลือกตั้งเมื่อเราเห็น คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมีสองคนนะคืออดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับ ว่าที่นายกรัฐมนตรี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แสดงว่าสองคนนี้เนี่ย คนหนึ่งเป็น คนที่พิสูจน์แล้วทางสังคมว่าบริหารชาติล่มจม แล้วก็ ทำลายประเทศชาติมาตลอดจนทำให้ เราเนี่ย ค่อนข้างจะเสียดินแดนเชิงปฏิบัติการแล้ว
ค่ะก็นอกจากนี้นะคะ อาจารย์คุณประพันธ์คุณมีโฆษกคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทย ก็ยืนยันนะคะว่าจะสนับสนุนแนวทางของพลตรีจำลองในเรื่องของการโหวตโน ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็เริ่มหวั่นไหวกับกระแสโหวตโนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสโหวตโนเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาบ้านเมืองทั้งที่ก่อนหน้านี้ถ้าหากนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาสนใจแก้ปัญหาเรื่องดินแดนตามข้อเสนอของพันธมิตรก็เชื่อว่าน่าจะได้รับคะแนนนิยมมากกว่านี้นะคะ ก็เป็นการแถลงของพี่ประพันธ์คุณมีที่พูดเมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ค่ะพี่น้องคะเรื่องของโหวตโนกับโนโหวตเนี่ยมีคนที่ รู้สึกว่าประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่เข้าใจในเรื่องของโหวตโนกับโนโหวตเขาก็เลยไปเขียนใน Facebook นะคะ No vote หมายถึง no vote แล้วก็เท่ากับนะคะ เสียสิทธิ์ทางการเมือง เพราะว่าคุณไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะ แต่ถ้าโหวตโนเนี่ยไม่เสียสิทธิ์ นอกจากนั้นคุณยังได้ช่วยสั่งสอนนักการเมืองที่ไม่ทำงานเพื่อประเทศชาตินะ ก็มีอยู่หลายท่านที่เข้าไปเขียนใน Facebook ของตัวเองนะ เป็น status ที่ตั้งขึ้นมา ตอนนี้กำลังฮิตมากพี่ไกด์นะคะ
ค่ะ
No vote กับ vote no หมายถึงอะไรเนี่ยนะ ก็เป็นการให้ความรู้กับคนที่ยังไม่เข้าใจความแตกต่างของทั้งสองอย่างนี้นะคะ อ่ะไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมของคณะ